ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ซิลปั๊มน้ำที่เป็นของแท้ของ Yamaha นะครับในตระกูลนะครับ Spark 135 X1R exciter M/R15 นี่แหละนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับ เมื่อพูดถึงนะครับ M exciter คันนี้นะครับเพื่อนๆก็อยู่กับผมมานานหลายเดือนแล้วประกอบไม่เสร็จสักทีนะครับสาเหตุที่ ประกอบไม่เสร็จสักทีก็เพราะว่านะครับผมรอน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นะครับเป็นน็อตพิเศษนะครับเป็นน็อตตรงรุ่นของเขา นะครับซึ่งมันจะมีความพิเศษอย่างไรตรงรุ่นอย่างไรนะครับสามารถเอาน็อตอย่างอื่นมาแปลงได้ไหมเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมได้ทำการสั่งน็อตตัวนี้แหละนะครับไปนะครับก็ใช้เวลาครบ1เดือนพอดีนะครับครบ1เดือนพอดีนะครับก็เพิ่งได้หัวน็อตตัวนี้มานะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอ้เจ้าน็อตพิเศษตัวที่ว่านี้ทำไมผมถึงต้องได้สั่งใหม่นะครับทำไมผมถึงต้องได้ทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับเพื่อนๆสำหรับน็อตยึดแคมหรือว่าน็อตราวลิ้นนะครับ เมื่อพูดถึงนะครับน็อตยึดแคมหรือว่าน็อตยึดแกนราวลิ้นนะครับน็อตขับปั๊มน้ำนะครับของ Yamaha ในตระกูล Spark 135 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับเป็นน็อตหัวผ่าลักษณะแบบนี้นะครับ สาเหตุที่นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน็อตตัวนี้ออกไปนะครับก็เพราะว่าไอ้เจ้าเกลียวน็อตตรงนี้นะครับเกลียวน็อตเนี่ยมันเสียนะครับเกลียวน็อตมันยืดนะครับมันกำลังจะขาดนั่นเองนะครับ ผมสังเกตได้จากการที่นะครับผมได้ทำการประกอบตัวนี้เข้าไปนะครับเวลาประกอบผมก็ หยอดน้ำยาล็อกเกลียวแล้วก็มือหมุนเข้าไปนะครับพอหมุนเข้าไปได้นิดหน่อยนะครับมันฝืดมันติดมันขัดนะครับก็เลยทำการถอดออกมาแล้วก็ มาทำการตรวจเช็คเกลียวน็อตนะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อผมทำการตรวจเช็คเกลียวน็อตไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าเกลียวน็อตนี่มันยืดนะครับ เกลียวน็อตนะครับระยะพิษระยะความถี่ความห่างของเกลียวน็อตมันไม่เท่ากันนะครับทุกท่านนะครับนี่นะครับด้านในมันจะชิดนะครับตรงกลางมันจะห่างออกห่างออกนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ถ้าหากเพื่อนๆถามว่าน็อตตัวนี้แล้วทำไมนะครับไม่ไปสั่ง ไม่ไปซื้อน็อตธรรมดามาตัดแต่งใส่นะครับเพื่อนๆหนึ่งละ ถ้าเราไปซื้อน็อตธรรมดามาตัดแต่งใส่ตรงแหวนเนี่ยตรงแหวนที่บานๆออกเนี่ยนะครับมันจะมีน็อตหัวแหวนลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับ นี่นะครับแหวนจะมีขนาดความโตเท่านี้ไหมความหนาของแหวนนะครับ จะได้เท่านี้ไหมเพราะว่านะครับไอ้น็อตตัวนี้นะครับมันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าหนึ่งละนะครับถ้าแหวนมันเล็กมันใหญ่เกินไปมันจะมาติดกลไกเนี่ย นะครับ มันจะมาติดมาชนกลไกนะครับเพื่อนๆนะครับดูดีๆนะครับเห็นไหมนะครับประเด็นที่2ก็คือ นะครับไอ้หัวน็อตตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราจะซื้อมาผ่านะครับถ้าเราผ่าไม่กลาง นะครับถ้าเราผ่าไม้กลางผ่าแล้วนะครับมันโตกว่าค่ามาตรฐานนะครับมันโตเกินไปนะครับมันจะมีผลต่อ แกนขับปั๊มน้ำอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าถ้าผ่าไม่ตรงเนี่ยนะครับมันจะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะครับ ทำให้เสียมันไปบีบบังคับหรือว่าไปล้างแกนปั๊มน้ำทำให้แกนปั๊มน้ำหมุนไม่ตรงไม่ได้ศูนย์ไม่ได้สเปคนั่นเองจะทำให้ซีลปั๊มน้ำมันรั่วนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึงนะครับ ความสูงของหัวน็อตนะครับความสูงของหัวน็อต ก็มีผลต่อแกนขับปั๊มน้ำเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ามันสั้นเกินไปหรือว่ายาวเกินไปนะครับจะมีผลต่อแกนปั๊มน้ำนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับมันมีผลต่อแกนปั๊มน้ำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแกนปั๊มน้ำนะครับมาสวมให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับทุกท่าน เมื่อเราพูดถึงเรื่องของแกนปั๊มน้ำนะครับที่จะเข้ามาสวมกับหัวน็อตเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราไปทำการผ่าหัวน็อตนะครับถ้าหากว่าเราไปทำการผ่าหัวน็อตแล้วนะครับหัวน็อต เราผ่าเนี่ยมันหลวมไปนะครับถ้ามันหลวมไปล่ะนะครับเวลาขับปั๊มน้ำนะครับมันจะมีระยะฟรีกึกกักกึกกักแบบนี้จะทำให้แกนขับปั๊มน้ำสึกหรอได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับขับกระแทกกันไปกระแทกกันมานะครับ แกนมันจะหมุนแล้วมันจะรูดในที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับเมื่อพูดถึงความยาวความสั้นนี่แหละที่มันสวมกันอยู่เนี่ยนะครับถ้ามันยาวเกินไปมันก็จะมาชนตรงนี้ นะครับถ้ามันมาชนทีนี้มันก็จะไปดันไปกระทุ้งแกนปั๊มน้ำแกนปั๊มน้ำก็จะฝืดนะครับเพื่อนๆหรือว่าถ้าพื้นที่หน้าสัมผัสนะครับมันน้อยเกินไปล่ะ นะครับถ้าพื้นที่หน้าสัมผัสเนี่ยที่สวมเข้าไปมันสวมได้น้อยเกินไปมันก็นะครับขับปั๊มน้ำได้ไม่เต็มที่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับในเคสนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับไปสั่งเอาน็อตของแท้มานะครับเดี๋ยวเรามาดู หัวน็อตของแท้กันนะครับที่สั่งมานะครับก็จะเป็นรหัสนี้ นะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะครับทุกท่าน น็อตที่ได้มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า น็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้นะครับที่สั่งมาเอาอยู่ไหนของเก่านะครับนี่นะครับของใหม่กับของเก่านะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาเทียบเกลียวนะครับเรามาเทียบเกลียวนะครับเวลาที่เราเอาเกลียวมาวางลงแบบนี้เห็นไหม นะครับเกลียวของใหม่กับเกลียวของเก่ามันไม่ลงกันนะครับมันไม่เข้าร่องกันเลยเพราะว่า เกลียวตัวหนึ่งมันยืดออกไปแล้วนะครับเกลียวตัวหนึ่งชิดเกลียวตัวหนึ่งมันห่างนะครับมันก็เลยสวมกันไม่ลงนะครับเพื่อนๆมันก็เลยค้างเดอยู่แบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันต้องขบกันลงไปจนสนิทนะครับนั่นหมายความว่าเกลียวน็อตตัวนี้ยืดตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับพร้อมที่จะขาดได้ทุกเมื่อนั่นเองนะครับทุกท่านนะครับเอานะครับก็ผ่านไปสำหรับเรื่องของหัวน็อตนะครับทีนี้เรามาดูแกนปั๊มน้ำกันบ้าง แกนปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าสั่งของแท้มาจากศูนย์นะครับ เท่าที่ดูแล้วเนื้อพลาสติกเป็นเนื้อพลาสติกเกรดต่ำนะครับเป็นเนื้อพลาสติกเกรดต่ำนะครับแกนนะครับแกนขับตรงนี้นะครับเป็นแกนพ่นสีมาเป็นแกนชุบสีมาเป็นเนื้อเหล็กอ่อนธรรมดานะครับเรามาดูตรงนี้นะครับสาเหตุที่ต้องได้สั่งเปลี่ยนนะครับเห็นไหม นะครับ ขาวๆเส้นขาวๆนะครับเส้นขาวๆตรงนี้ตรงปลายนิ้วนะครับ มันเป็นร่องรอยของความสึกหรอนะครับซีลกัดแกนได้นะครับซีลกัดแกนเพลานะครับเพลาสึกหรอลงไปนะครับเป็นเส้นลึกอย่างนี้เลยรอที่จะขาดอย่างเดียวเลยนะครับถ้าปล่อยไว้นานนะครับเพื่อนๆผมก็เลยตัดสินใจนะครับทำการสั่งนะครับ สั่งแกนขับปั๊มน้ำของแท้มานะครับเรามาดูรหัสแกนขับปั๊มน้ำของแท้อันนี้สั่งมาจากศูนย์นะครับ made in อย่างนี้อินโดนีเซียครับพี่น้องนี่ made in อินโดนีเซียนะครับรหัสตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่สั่งเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับอันนี้ เป็นแกนขับปั๊มน้ำนะครับของ แท้นะครับของแท้อันนี้เมื่อกี้ผมจับไปสวมตรงนั้นแล้วล่ะนะครับมันก็เลยดำสักนิดนึงนะครับผมไปจับลองสวมดูนะครับแกนขับปั๊มน้ำนะครับตรงแกนตรงนี้นะครับที่มานะครับที่มากับแกนเลยนะครับสีตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับสีเงินเราบ่งบอกได้ว่าเรามองดูเนื้อ เหล็กแล้วนะครับเนื้อเหล็กตรงนี้นะครับเป็นเนื้อเหล็กแข็งพิเศษเลยนะครับทุกท่าน นะครับถ้าเอามาเทียบกันเป็นยังไงบ้างครับอันนึงขาวจั๊วะนะครับอันนึงพ่นสีมานะครับคนละเรื่องคนละราว แล้วก็เอามันยาวไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆมันยาวไม่เท่ากันนะ ยาวไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆถ้าจับเทียบอย่างนี้นะ นะครับทีนี้เรามาดูเนื้อพลาสติกนะครับเนื้อพลาสติกก็คนละเรื่องคนละราวเหมือนกันนะครับเนื้อพลาสติกเนี่ยนะครับคนละเกรดเลยทีเดียวนะครับ นี่ข้างในนะครับบาร์โค้ดเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับความแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆทีนี้เราจะเอานะครับแกนขับปั๊มน้ำมาสวมกับน็อตนะครับอันนี้น็อตใหม่นะ มันจะลื่นพอดีนะครับมันจะลื่นพอดีเห็นไหม มันจะลื่นพอดีเลยนะครับ แต่เมื่อเราเอาแกนขับปั๊มน้ำมาสวมเข้ากับ มันไม่ลื่นแล้วทีนี้กับน็อตตัวเก่านะครับมันไม่ลื่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับมันไม่ลื่นเลย นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นของเกรดท้องตลาดนะครับเพื่อนๆเท่าที่มองดูนะครับชุดนี้นะครับ ตรงนี้เป็นชุดของแท้นะครับเบิกศูนย์มานะครับเพื่อนๆเรามาดูวิธีการประกอบสักนิดนึงนะครับที่การประกอบก็สวมลงไปเฉยๆเพราะว่าอันนี้ในคลิปที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ที่ลงคลิปไปก็เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรเป็นที่เรียบร้อยใส่ลูกปืนเรียบร้อยนะครับก็สวมลงไปนะครับทาจระบีไปแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่สวมลงไปเลยนะครับพอเราสวมลงมาปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็เอาแผ่นเหล็กตรงนี้มาสวมนะครับเอาด้านเป็นประเก็นลงนะครับ ด้านเป็นประเก็นลงนะครับ ด้านเป็นเปลือกแกนลงนะครับนี่นะครับสังเกตดูนะครับถ้าเราใส่ไม่ถูกน็อตรูน็อตมันจะไม่ตรงทั้งสองรูนะครับพอเราใส่รูน็อตตรงแล้วนะครับทีนี้ตรงนี้นะครับสวมลงไปเลย สวมลงไปก่อนตรงๆแล้วก็เลื่อนนะครับ สวมลงไปตรงๆแล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนเพื่อให้มันล็อกแกนนะครับแกนจะได้ไม่หลุดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็หมุนหาตำแหน่งนะครับพอได้ตำแหน่งแล้วก็ทำการขันน็อตยึดเลยนะครับทุกท่านอันนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับ การประกอบ ปั๊มน้ำนะครับส่วนเวลาที่หลักการทำงานก็นะครับแกนปั๊มนะครับก็จะมาสวมเข้าตรงนี้นะครับแกนปั๊ม นี่สวมแบบนี้เวลาเครื่องยนต์ทำงานมันก็จะหมุนไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีครับ